สวัสดีครับ ตู้ใหม่มาแล้วครับร้านราชาแบคโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นครับโอเคครับตู้ใหม่ครับวันนี้มา9คันครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ9คันครับวันนี้ครับโอเคครับมาแล้วครับนี่คันแรกสวยมากครับโคมัสุ PC 07-1สีสวยเฟรมสวยเลย 149,000 บาทครับคันนี้ครับ07-1ครับ149,000 บาทเนี่ย เฟรมสีเดิมนะครับนี่สีเดิมๆเลย ใครอยากได้เดิมๆนะครับคันญี่ปุ่นเนี่ย149,000 บาท โอเคครับคันที่2ครับ ที่ โฮเอส โอเคครับคันที่2ครับโฮเอสุ AX 33U ครับคันนี้ 3.5 ตันครับ 319,000 บาทครับโอเคครับคันที่3ครับ3ตันครับ Mitsubishi MM 30 CR ปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับไม่ไอไม่ควันเลย เฟรมสีเดิมสวยมากคันนี้ 289,000 บาทครับ เดิมๆญี่ปุ่นเลยครับ เดิมญี่ปุ่นเลย คันที่4ครับ Hitachi EX 33U ครับคันนี้มีหัวเก่งนะครับมีหัวเก่ง นี่ใครอยากได้รถมีหัวเก่งครับคันนี้ 329,000 บาทครับบูมอาร์มสีเดิมสวยครับนี่ สวยมากครับคันนี้ ให้ดูสีข้างล่างครับ ได้ โอเคครับคันถัดมาครับยันมา B22 ครับใครอยากได้ 2.2 ตันนะครับนี่ครับ เฟรมสีเดิมสวยนะครับ สวยเลย 179,000 บาทครับคันนี้นะครับรีบมานะครับมีคันเดียวนะครับสวยมากครับคันนี้149,000 บาทนะครับ149,000 บาทนะครับ เดิมญี่ปุ่นเลยสภาพดีมากครับ โอเคครับนี่ครับ แอร์แมนครับขนาด500 กิโลครับนี่สวยมาก139,000 บาทส่งตรงจากญี่ปุ่นครับนี่ สวยมากครับ ครับคูโบต้า KH นะครับ007นะครับ KH 007คันนี้ ขนาด700 กิโลกรัมครับขึ้นกระบะได้ครับคันนี้มาอีกคันหนึ่งใครสาวกคูโบต้า จิ๋วแบบนี้ครับ นานๆมาทีครับเนี่ยเพิ่งมาเลยนะครับนานมาทีจริงๆเฟรมสวยมากครับ149,000 บาทครับ149,000 บาทครับยันมา YB 22ครับคันนี้ นะครับ YB 251-2ครับคันนี้ 2.5 ตันครับคันใหญ่ ใครอยากได้แท็กเหล็กนะครับมาเลยนะครับเฟรมสวยนะครับเหล็กทั้งนั้นครับคันนี้ 179,000 บาทนะครับ179,000 บาท รุ่นเอกชุดคมครับ